เราลองมาฟังพ่อค้าแม่ค้าลาดสดบีบีนะครับว่าในอุดมคติของเขาที่มีต่อนายกอบจจะถึงนี่เขาอยากได้นายกปันปลือ อยากได้นายกเป็นคนปันปลือครับ
อยากได้นายกที่ว่าเป็นผู้นำและก็พัฒนา
คือคนดี
อยากได้ไอ้ทำเล้งท่องเที่ยวของสตูลซึ่งที่เขาโต๊ะพยาว่าไอ้อยากให้ทำเมื่อก่อนแต่ว่าปูนซาดนางจะมีต้องทำเลยขาย
คนที่น่าจะพัฒนามุ่พัฒนาของจังหวัดสตูลให้ดีขึ้นค่ะ
อยากได้คน ติดดินนะครับ แบบเดิน ไม่ใช่ว่าโฆษณาแล้วก็
หายไป
ใช่
เป็นคนทำงานทำจริงเข้าถึงประชาชน ไม่ใช่ณวันที่มาหาเสียงถึงประชาชน พอณวันที่ได้แล้ว ประชาชนต้องไปหาเขานะคะ
แล้วก็หายากมากๆด้วย
ฝาก
ให้มาพัฒนาจังหวัดสตูลให้ดีขึ้น
ว่าเล่งกลางเลยนะ มากวางเมกาใกล้ไกลเล่นะครับ
มันเจอกันได้มาเดินมาเดินในหนัก
อ๋ออยากให้นายกมาเดินเดินหนัดมั่งเหรอ
พัฒนาจังหวัด
อันนี้ว่ามันกินูเป ให้ยายอยากได้นายกเป็นคนหรือมั้งอ่ะ
นั่นบอกว่าแล้วไม่เป็น
อยากให้พัฒนาในเมืองสตูลให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเมืองสตูลบ้างอย่าไปแต่ที่อื่น
พัฒนาบ้านเมืองค่ะ ในเมืองสตูลให้เจริญกว่านี้มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจค่ะ
นายกแบบทำมันจริงแบบมีคุณวุฒิและวัยวุฒิ
ให้ทำปูนามกูเลย ให้ พัฒนาคูนาเมื่อถนนหนทางแต่ว่า
เอาคนเดตมาน
ตัวไม่ตก
เอาคนเดตมานจริงจัง
มาฟังเมกาไข่เนื้อเลยนะครับ
มันแล้วบอกแล้วว่าไม่ถูก
ตัวแมว และนี่ก็คืออุดมคติหน้าอุดมคติของเมกาลาทศบีบีคลองคุดครับ